ครั้งนี้เนี่ย บิ๊กโจ๊กมีโอกาสรอดไหม
อืม
วันวันนี้เนชั่นอินไซด์จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทางรอดของบิ๊กโจ๊กว่ามีไหม
ครับ อ่า
ว่ามีไหม
ครับแล้วก็มาอ่านเกมว่าบิ๊กโจ๊กเดินเกมอย่างนี้เนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรนะครับ
นะฮะ ครับ เออแต่ถ้าดูเป้าหมายแท้จริง ฟังเนชั่นอินไซด์วันนี้จะรู้เลยว่าบิ๊กโจ๊กจะสู้แนวแนวทางไหนแต่ก่อนที่จะไปเจาะลึกถึงทางรอดของบิ๊กโจ๊กไปดูไปตรวจสมรภูมิแนวรบของบิ๊กโจ๊กก่อนว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยแนวรบของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับเรียกว่าเปิดศึกรอบด้านนะฮะ
รอบด้านอะไรเลยนะ
รอบด้านเลยนะครับ
ด้านไอ้ในด้านแรกต้องบอกว่าเปิดศึกกับใครฮะ
ครับ กับ
เปิดศึกกับนายกเศรษฐาทวีสิน
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
ไปร้องปปชเรื่องผิดหนึ่งห้าเจ็ด ผิดหนึ่งห้าเจ็ดนี่คือการไปตั้งบิ๊กต่อนะฮะคือจริงตั้งมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ
คือ โอ้มันจะตั้งแต่นู้นตั้งแต่กันยา
ครับ ใช่ฮะ
กันยาปีที่แล้วนู่น
ใช่ฮะ
นานมากนะแต่ทำไมเก็บไว้เพิ่งมาใช้ตอนนี้ไอ้นี่น่าสนใจมากเลย
ครับ ฮะ
นะฮะนานมากนะ
อืม ครับ
ตั้งบิ๊กต่อเป็นผบตรนะผิดหนึ่งห้าเจ็ด
ครับ ครับ
นี่นะเปิดศึก
แล้วก็แล้วก็มีการร้องในแง่ที่ว่าย้ายเข้าไปช่วยราชการแต่อยู่ๆมาให้มาอนุมัติให้เขาออกจากราชการแม้จะไม่ได้เซ็นเองแต่รับรู้รับทราบ
เออ ไอ้นั้นก็โดนนะ
ตอนนั้นก็โดนด้วยครับ
โอ้นี่ถือว่าเปิดเปิดศึกกับผู้นำของประเทศอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ครับ
หลังจากก่อนหน้านี้เมื่อปีหกสองหกสาม
ครับ
บิ๊กโจ๊กเคยเปิดศึกกับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชามาครั้งหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นฟ้องศาลเลยนะครับ
ฟ้องศาลเลยนะโอหนึ่งมาก่อนที่จะได้กลับมาประจำตำแหน่งที่สตชนะฮะครั้งนี้ก็ลุ้นว่าเปิดศึกระดับท็อปที่สุดของประเทศอย่างนายกเนี่ยจะกลับมาได้หรือไม่
ครับ อืม
นั้นเปิดศึกท่านแรกนะ
ครับ
เปิดศึกรอบด้านท่านที่สองไอ้นี้ต้องบอกว่าเปิดเรียกเปิดศึกไหม
อืม ครับ
เปิดศึกไหมก็
คือมีแม้
กับลุงป้อมเนี่ย
แม้จะมีคนบอกอย่างนี้ครับว่าเนื้อหาที่ที่บิ๊กโจ๊กเขียนเนี่ยไม่ได้ให้ร้ายบิ๊กป้อม
ให้ร้ายไหม
แต่บางคนบอกว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> คือ บางคนบอกไม่ได้ให้ร้ายเลยนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ไม่ไม่ได้ให้ร้ายเลยแต่ใครเห็นข้อมูลนี้แล้วเนี่ย
อ่า
ไม่เป็นผลดีกับลุงป้อมเลยนะ
ไม่เป็นผลดีเลย นะครับมีคนบอกว่าถ้าไปยื่นสอบจริยธรรมนี่ลุงป้อมอาจจะต้องไปให้การปปชนะ
ก็ เออนะ
ครับ
เริ่มแล้วเหรอ
ฮะคือคือคือมันมันมีคนเริ่มคิดว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเข้าข่ายหรือเปล่านะครับ
เริ่มมีนักร้องไปยัง คือเอาเป็นว่านะฮะเอาเป็นว่าสามัญสำนึกคนอ่านเอกสารสีหน้าทั่วไปแล้วไม่ได้เป็นผลดีลุงป้อมเลยฮะ
ครับอืม
เอาเป็นว่าไม่เป็นผลดีลุงป้อมส่วนจะเปิดศึกกับลุงป้อมหรือเปล่าไอ้นั้นไม่รู้แต่เอกสารเนี้ยไม่เป็นผลดีกับลุงป้อมเลย
ใช่ฮะ อืม
นะ
และจริงๆแล้วมันก็ย้อนกลับมาไม่เป็นผลดีกับตัวบิ๊กโจ๊กเองด้วยเพราะว่าก็มีคนรู้เป็นที่รู้กันดีว่าจริงๆแล้วบิ๊กป้อมกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย
โอ้
สนิทกันขนาดไหน
ต้องบอกว่าโอ้น่าเป็นถือว่า
นะครับ
อยู่กับลุงป้อมมา
ใช่ครับ
ยาวนานนะเพราะฉะนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ต้องถือว่าเป็นแนวรบอีกที่แบบอีกด้านหนึ่งอันที่สองคือเปิดแนวรบกับสีกากีนี่เปิดเยอะมากนะ
ครับ อืม ใช่ครับอ่าใช่ครับ
โอ้
เริ่มจากบิ๊กต่อนะครับเป็นคู่ขัดแย้ง
ครับ
นะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองทะเลาะกันเอง
ต้องบอกว่าบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขากอดกันสองสามรอบเลยนะ
ใช่ครับ
ยังไม่ดีขึ้นนะ
อ่า
ตอนที่ตั้งบิ๊กต่อใหม่ๆตอนนั้นนายกบอกว่าพอตั้งบิ๊กต่อปั๊บบอกว่าอยากให้แบบบิ๊กต่อมีพันธกิจสำคัญคือขจัดความขัดแย้งในสตชก็เห็นภาพตอนนั้นบิ๊กโจ๊กไปที่บ้านนะ
ครับ ใช่ครับ
ไป
ไปที่ที่ที่ห้องทำงานคล้ายๆเป็น safe house นะฮะที่ทำงานอ่าลับๆของบิ๊กต่ออยู่ที่เมืองทองธานีนะครับแถวนั้น
ตอนนั้นดูก็สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดก่อนที่จะย้ายทั้งสองคนเนี่ยมาประจำสำนักนายกเนี่ยนะช่วยงานที่สำนักนายกเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีแถลงข่าวร่วมนะ
แถลงข่าวร่วมกันและจบด้วยการกอดกันนะครับนี่นะฮะนี่มีภาพนะครับ
นี่นี่ นี่นี่กอดเอวเนี่ยคิดว่าจะดีขึ้นนะ
ครับอืม
สุดท้ายแล้วไม่ดีขึ้นฮะความขัดแย้งนั้นโอ้ข้ามมาเป็นปีก็ถือว่าเป็นคู่ขัดแย้งหลักแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ รองผบตรกับอดีตผบตรกับผบตรคนปัจจุบัน
ครับผมว่าถ้าไปถึงถึงปลายปีเนี่ยสื่อตำรวจเนี่ยต้องจัดให้เป็นคู่กัดแห่งปีนะผมว่า
นะฮะ อ๋อนี่ตั้งแล้วเหรอ
<laughs> ตั้งล่วงหน้าได้เลยครับ
ไอ้นั้นท่านแรกที่เปิดแนวรบในในในสช
ครับ ครับ
ท่านที่สองรักษาการผบตรคนปัจจุบัน
ครับโดนด้วยฮะโดนด้วย
นี่ ครับ
นะฮะเพราะว่ามีการไปร้องหรือประกาศเมื่อวานก็ประกาศแล้วว่าจะไปร้องนะครับเรื่องที่ที่เซ็นคำสั่งให้เขาออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
อ๋อเหรอแต่ยังไม่ยื่นนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าข่าวบิ๊กโจ๊กรายวันเนี่ยมีแน่นอนนะฮะ
ครับ ยังครับ ครับ
ท่านที่สาม
บิ๊กเต่าฮะ
บิ๊กเต่านี่โอ้โหบิ๊กเต่าเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าเป็นตัวแทนของความขัดแย้งนะ
ครับ ครับ
บิ๊กโจ๊กมองว่าบิ๊กเต่าเป็นตัวแทนของบิ๊กต่อ
อ่าใช่
ที่ออกมาซัดกับบิ๊กโจ๊กอย่างต่อเนื่องนะถึงคดีต่างๆเกี่ยวกับเว็บพนันต่างๆเนี่ย
ครับ อืม ใช่ครับแล้วก็ทางทนายตั้มนะครับตอนที่ไปยื่นกล่าวหาบิ๊กต่อเนี่ยก็จงใจไปยื่นผ่านบิ๊กเต่าเลยเหมือนกับว่าให้ลูกน้องเนี่ยไปทำคดีของเจ้านายเอาง่ายๆ
เออดี อืม อ่า คือต้องบอกว่าทั้งสองขั้วสองกลุ่มเนี่ยเขามีทนายที่คอยออกมาเป็น
นะครับ ครับ ใช่
spokesman นะเป็นโฆษกประจำตัวนะ
ครับ อ่าใช่ฮะ
นะของฝั่งบิ๊กโจ๊กนี่เป็น
ทนายตั้ม
ทนายตั้มฝั่งบิ๊กต่อ
ครับ เป็นคุณอัจฉริยะ ครับ
คือคือมองคนละมุมแล้วกันนะไม่รู้ไม่รู้ใครฝ่ายกันแต่มองคนละมุมแล้วก็ยังมีพวกพวกตำรวจอยู่ในสชอีกระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้คือแนวรบนะ
ครับ
และ
อืม
ยังมีแนวรบใหญ่มาอีกหนึ่งฮะก็คือองค์กรอิสระอย่าง
อืม
ปปชอันนี้เป็นองค์กรเป็นแนวรบของบิ๊กโจ๊ก
ใช่ครับ ครับ
ล่าสุด
อืมเพราะว่าไปยื่นนะฮะร้องเรียนนะพฤติกรรมของกรรมการปปชท่านหนึ่ง
นะฮะ ครับ
นะครับแล้วก็มีคนบอกว่าที่ไปยื่นอย่างเงี้ยก็เหมือนกับขู่ไกลๆกับคนที่เหลือ
ครับ
ที่บิ๊กโจ๊กอาจจะกำความลับไว้
อ๋อเหรอ
ครับ ว่านี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
ถ้าโหวตไม่ไม่เข้าทางหรืออาจจะทำแล้วดูไม่ดีแล้วบิ๊กโจ๊กลำบากเนี่ยอาจจะเหนื่อยแบบนี้เหมือนกัน นะครับ
ไอคนที่บิ๊กโจ๊กไป ไปร้องว่าไม่เหมาะสมเนี่ย
ครับ
มีลุ้นเป็นประธานปปชคนต่อไปเหรอ
เนี่ยมีลุ้นครับใช่ครับเพราะว่าเขาเขาตั้งมาก่อนหน้านี้แล้วไงครับคือคือเหมือนกับว่า
ใช่ไหม โอ้ เขาคุยกันแล้ว
อายุงานเนี่ยมีมีมาก่อนแล้วแล้วคนคนที่เหลือที่เมื่อวานเราเปิดภาพให้ดูเนี่ยหกหกท่านเนี่ยเป็นเป็นเข้าใหม่เนี่ยมีสองท่าน
ครับ
แล้วก็แล้วก็อีกสี่ท่านเนี่ยกำลังจะเกษียณอีกหลายท่าน
อ๋อ อันนี้ก็เข้าข่ายตัดแข้งตัดขาด้วยนะ
นะครับ อ่าใช่ครับ
แล้วสิ่งที่บิ๊กโจ๊กต้องรบกับองค์กรอิสระอย่างปปชเนี่ยเป้าหมายคืออะไรอันแรกเลยโอกาสเสี่ยงถูกชี้มูลมีมากขึ้นเพราะต้องความชอบธรรมต่างๆที่สำคัญต่อรูปคดี
ครับ ใช่ครับ ครับ
ระยะเวลาสอบสวนใช้เวลานานนะฮะคาดหวังสถานการณ์เปลี่ยนเปิดดีลรอบใหม่ได้อาจมีลุ้นชิงผบตรก่อนที่จะถูกชี้มูลเพราะการไปสกัดที่ปปชถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเปิดแนวรบ
อืม ครับ อืม ครับ
ของบิ๊กโจ๊กและตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ครับ
ที่ฟังที่พี่ก๊อฟบอกทางเนชั่นทีวีเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสื่อฮะ
ครับ
พอมีการพูดถึงกรรมการปปชท่านใดท่านหนึ่งที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ย
ครับ
หน้าที่ของเราคือค้นหาความจริงค้นหาข้อเท็จจริง
ครับ
ก็ต้องไปถามบุคคลที่อยู่ในรายชื่อนั้นที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
ก็พี่ก๊อฟทางเนชั่นทีวีก็ได้ถาม
ครับ
ได้คำตอบว่า
ก็ได้ไปส่งคำถามไปฮะก็คือว่าทางทางตัวท่านเนี่ย ไม่ยอมคุยโดยตรงนะครับก็มีการมีคล้ายๆมีผู้ประสานงานเราก็ส่งคำถามไปแล้วสุดท้ายก็มีการตอบกลับมาแต่ว่ามีการขอว่าอย่าขอเป็นการให้สัมภาษณ์โดยตรงเลยนะเป็นลักษณะเปิดจากคนใกล้ชิด
ไม่สะดวก อ่า อืม ตอบว่าไงบ้างฮะ
เปิดเผยจากใกล้ชิดนี่นะครับ
ครับ
ก็คือว่า บอกว่าเรื่องนี้ที่ไม่ไม่ชี้แจงเองเนี่ยเพราะว่าเกรงว่าถ้าเผื่อชี้แจงกลับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะเอาเรื่องนี้มาฟ้อง
อ๋อเป็นได้นะ
คือมาฟ้องเพื่อให้เห็นว่าเป็นคู่ขัดแย้งกันพอเป็นคู่ขัดแย้งกันเวลาจะมีการพิจารณาคดีต่างๆของบิ๊กโจ๊กเนี่ยคนนี้ก็จะต้องถูกถอนตัว
อ๋อ อันนี้ อันนี้ก็เท่าทันก็รู้ทัน
รู้ทัน
ก็รู้ทันเพราะเวลาพิจารณาคดีต้องออกจากการพิจารณาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงไอ้นี่เป็นหลักนะฮะ
ครับ อืมนะครับ
เออ
แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่มีการร้องเรียนตัวเขาเนี่ยเคยร้องมาแล้ว
เคยล้อมแล้ว
นะฮะแล้วเรื่องเรื่องพวกนี้ก็คือเคยมีการตรวจสอบมาแล้วจบไปแล้วแต่กลับมายื่นอีก
อยากให้สังคมมองเห็นแผนลับเหรอแผนลับของฝ่ายที่กล่าวหาและ
ครับ อ่าก็คือบิ๊กโจ๊กนะครับ
และพลเอกประวิตรก็ไม่ได้เล่นด้วย
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ยังยืนยันว่าไม่รู้จักกับกับกรรมการปปชที่ถูกพาดพิงแสดงว่าเรื่องนี้คือหมายความว่าฝ่ายที่ชี้แจงเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการเหมือนเขาสร้างเรื่องขึ้นมา
อ่าแล้วก็ดูเหมือนว่าลุงป้อมก็ไม่ได้เล่นด้วยไม่รู้อ่าออกมาสัมภาษณ์ไม่ไม่ได้รู้จักใช่ไหม
อ่า อ่า ครับอืม
ถามว่าแล้วอ่านเกมของบิ๊กโจ๊กในการที่จะรอดได้เนี่ยอันนี้สำคัญนะว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสรอดมากน้อยแค่ไหนต้องอ่านเกมว่าเป้าหมายบิ๊กโจ๊กในการออกมาเคลื่อนหรือว่าทำอะไรแล้วแต่ช่วงนี้ในเชิงกฎหมายหรือว่าอะไรแต่ทางรอดเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับเมื่อวานผมได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับว่าในทางกฎหมายเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าหวังชนะฟาวก็คือว่า
คือไม่ต้องไม่ต้องไปถึงขั้นข้อเท็จจริง
ใช่ครับ
ว่าเส้นทางเงินเป็นยังไงฟอกไม่ฟอกหรือว่าเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดไม่ห้าเจ็ด เอาที่เบื้องต้นก่อน
ครับ
ชนะฟาว
ก็คือพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจฟ้อง
อ่านี่จบเลยไม่ต้องไม่ต้องดูข้อเท็จจริง
อ่าคือไม่มีอำนาจในการทำคดี
จบเลย
นะครับ
ก็เหมือนก็เหมือนไม่รับคำร้องอ่ะ
อ่าได้พยานหลักฐานมาโดยมิชอบอะไรอย่างนี้นะฮะไม่มีกฎหมายให้อำนาจอะไรอย่างนี้คือยกเลยถ้าฟ้องศาลไปศาลยกเลยไม่ดูเนื้อหาไม่ดูสำนวน
จบไปเลย ล้มคดีโดยอ้างว่าพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนโดยสอบสวนโดยมิชอบ
ใช่ครับ
โดยหลักการสอบสวนในคดีอาญาหากกระบวนการสอบสวนกระทำโดยมิชอบขัดต่อกฎหมายหรือพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจเมื่อคดีถึงศาล
ครับ
ศาลจะยกฟ้องทันทีโดยไม่ดูข้อเท็จจริงไงโดยไม่ดูเนื้อหาคดีหรือข้อเท็จจริงในคดีภาษากฎหมายเรียกว่าชนะ
โดยไม่ดูเนื้อคดี ครับ ชนะฟาว
ชนะฟาวเลย
ชนะฟาวเลยนะครับ
อันที่สองที่ฟ้องนายกเนี่ยเพื่ออะไรฮะ
ครับ เขามองว่าเป็นการชกข้ามรุ่นเล่นถึงระดับผู้นำประเทศแล้วก็คือจริงๆแล้วสถานะของท่านนายกเนี่ยก็คือว่าข้าราชการก็ต้องฟัง ถ้าเผื่อฟ้องถึงนายกก็อาจจะทำให้ข้าราชการรวนเรว่าโอ้นายกโดนฟ้อง
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าต้องดูดูท่าทีก่อนนายกจะเอาต่อไหมหรือจะหยุดหรือจะถอย
โอ้ไอ้นี่อันแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของนิติศาสตร์ล้วนๆชนะฟาวคือถ้าไม่มีอำนาจเนี่ยก็จบไปเลยใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับ ครับ
หรือว่ามีชอบหรือที่บิ๊กโจ๊กแถลงก็ใช้ว่าอาญาเถื่อนใช่ไหม
ใช่อาญาเถื่อน
อาญาเถื่อนเนี่ย
ครับ
ประเด็นของฟ้องนายกนี้เป็นมุมทางรัฐศาสตร์ไหม
อืมเป็นอุปทางรัฐศาสตร์ใช่ครับ
ด้วยนะ ก็คือเชิงจิตวิทยาว่าเล่นถึงระดับบิ๊กเพราะชกข้ามรุ่นเนี่ย
อืม
รุ่นใหญ่เนี่ยว่ารุ่นเล็กๆต่างๆให้ระวังไว้
ใช่
นะกดดันไปถึงฝ่ายการเมืองซึ่งเป็นผู้กำหนดทิศทางนโยบายในทางคดีนะ
ครับ
อาจทำให้คดีสะดุด
ครับ
หวังให้ฝ่ายปฏิบัติอย่างพี่ก๊อฟว่านะฮะตำรวจองค์กรอิสระรอดูความชัดเจนของฝ่ายการเมือง
ครับ
ว่าเมื่อฝ่ายการเมืองระดับนายกโดนเรื่องนี้
ครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ใช่ไหมเออ
จะถอยหรือจะยังไง
ซึ่งวันนี้กรณีฟ้องนายกเนี่ยก็มีที่ปรึกษานายกนะ
ครับ ใช่ครับ
คือคุณไอ้
พิชิตชื่นบาน
พิชิตชื่นบาน
ครับ
ออกมาตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงกรณีที่บิ๊กโจ๊กฟ้องนายกครับ
ครับ
เรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรม เนี่ยเราต้องเคารพฮะทุกฝ่ายแต่ ทุกอย่างมันก็ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีทุกอย่างการใช้สิทธิในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ก็ต้องพิจารณาด้วยว่ามันเหมาะสม ความเหมาะสม ที่จะมา กล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือไม่ ผมคงตอบแทนท่านรอง <laughs> สุรเชษฐ์ไม่ได้หรอกครับ หรือว่า <laughs> ให้ท่านตอบเองดีกว่าครับครับ
อืม
เอาง่ายๆคือไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมครับ
ไม่เหมาะสมที่จะฟ้องนายก
ใช่ฮะ
อันนี้ที่ปรึกษา ของท่านนายกออกมาให้สัมภาษณ์
ครับ
อ่ะเกี่ยวข้องกลเกมที่สามอ่านเกมบิ๊กโจ๊กนะหวังชนะฟาวทางนิติศาสตร์ฟ้องนายกเพื่อเล่นชกข้ามรุ่น
ครับ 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 อืม
ที่พาดพิงบิ๊กป้อมกลยุทธ์อะไรเนี่ยคนอยากรู้
อันนี้มีคนบอกว่าเอ๊ะหวังพึ่งผู้มีบารมีหรือเปล่า
พาดพิง
นะฮะก็คือบิ๊กป้อมเนี่ยเพราะว่าการพาดพิงเนี่ยไม่ได้เป็นในทางลบแต่อาจจะเป็นการเหมือนส่งสัญญาณกระตุกเตือน
ก็ทุก
ว่าลูกน้องกำลังเดือดร้อนนะให้ออกมาช่วยหน่อย
ใช่ใช่แบบนั้นเลย
อาศัยบารมี
ต้องแบบนี้นะ
นะฮะ อืม
คืออย่างน้อยให้มีตัวละครร่วมด้วยนะแทนที่จะแทนที่จะเคลื่อนคนเดียวนะ
ครับ ครับ
เออไม่รู้นะบอกอย่างเราอย่างที่บอกคือเรื่องนี้ยังไงแล้วก็เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับพี่ป้อมเลยส่วนจะเป็นคุณโทษแค่ไหนนี่ลองพิจารณาเองแล้วกัน
อืม ใช่ฮะ ครับ
ไอ้นี่ต้องบอกอ่านเกมของบิ๊กโจ๊กในการที่จะฟ้องดะเล่นใหญ่
ครับ
เป้าหมายเพื่ออะไรเป้าหมายแน่นอนฮะเป็นทางรอดทั้งสามแนวทางนี้เป็นทางรอดหมดนะฮะ
ครับ
ครับและวันนี้แน่นอนครับเมื่อกี้บอกแล้วฝ่ายกฎหมายทีมกฎหมายแล้วกันไม่ใช่ฝ่ายทีมกฎหมายที่เป็นถือว่าเป็นตัวแทนของฝั่งบิ๊กโจ๊กมาตลอดเนี่ย
ครับ ครับคือทนายตั้ม
ออกมาแถลงข่าวเป็นทางการอีกบิ๊กโจ๊กวันตั้งแต่เมื่อวานก็บอกแล้วว่าหลังจากนี้จะมีทุกวัน
ครับ
น่าจะมีความเคลื่อนไหวตั้งรับให้ดีแล้วกันจะมีทุกวัน
ครับ ครับ
เมื่อวานบิ๊กโจ๊กไปแถลงที่ปปช วันนี้ให้ บิ๊ก
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับอืมบอกว่าฝากถึงบิ๊กเต่าให้ดูทนายตั้มเป็นตัวอย่างนะฮะ
ทนายตั้มออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่ง ครับ
บอกว่าเปิดทั้งสองคนเลยไม่เกรงใจพี่น้องฮะนะฮะแล้วก็อยากให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมให้สวยหมดไปขอถามท่านว่าจะกล้าหรือไม่นะครับกล้าที่จะดำเนินคดีกับคนที่ไม่มีใครกล้าแตะหรือเปล่า
เออ ครับ อืม วันนี้ทนายตั้มพยายามชี้ให้เห็นถึงสองมาตรฐานนะ
อืม
ว่าถ้าทำระดับบิ๊กตำรวจอย่างบิ๊กโจ๊กแล้วต้องทำกับบิ๊กตำรวจท่านอื่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ในคดีที่ใกล้เคียงกันถ้ามีคดีความคืบหน้าของคดีเป็นยังไงพยายาม
ครับ
โยงให้เห็นถึงความอะไรสองมาตรฐานของ
ครับ
ในวงการบิ๊กตำรวจนี่คือแนวทางรอดของบิ๊กโจ๊ก
อืม ครับ
ส่วนจะรอดไม่รอดฟังดูรอดไหมฮะในสามแนวทางทั้งเรื่องของชนะฟาฟ้องนายกหรือว่าพาดพิงลุงป้อมเนี่ย
อืม ครับ
พอไปได้ไหม
<laughs> ดู ดูแล้วเหนื่อย